เอาละไอ้พวก Mr.bed เฮ้ย พวกแกทำให้ฉันแพ้คดี เอาละ ตายแน่พวกแก เฮ้ย ตายแน่ เดี๋ยวส่องดูหน่อยว่ามีใครไหม ไม่มีนี่ โอเค ไม่มีใครนะ มีแค่ไอ้พวกนี้ เฮ้ย เข้าไปได้แล้วใช่ไหม โอเค ฉันเข้าไปก่อน เฮ้ย เอาละ เข้าไป บุกเข้าไปเลย เอาละ เท่านี้น่าจะได้แล้วนะ อุ้ย นั่นมันบริการดนี่นะ อี โอ้ย เอาละนะ แกตายแน่ เอาละ แกตายแน่ๆ ฉันจะบอกว่านี่คือวันสุดท้ายของแกแล้วล่ะนะ ตายซะ ตายแน่ แกตาย ตาย ตายสักทีสิวะ ไอ้บริการด เดี๋ยวก่อนนะ ชุดแบบนี้คุ้นๆ น่าจะเป็นพวกบอลลาดเนี่ย ไม่ใช่สิ บอลเลส โอเค ขึ้นไปเลยแล้วกัน เอาละนะ ฉันจะเปิดประตูแล้วน่ะ อุ้ย นี่มันบริการดนี่หว่า ไอ้ ยิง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  ไอ้แก แกเจ็บแสบมากนะ มันโยนปืนมาให้ด้วยว่ะ เอาแล้วนะ มันปลอดภัยยังเนี่ย โอเค อุ้ย ปืนจะหล่นแล้วว่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไอ้ Mr.bed มันหนีไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้เลยอะ ฮึ ฉันไม่ยอมโดนจับและโดนฆ่าง่ายๆหรอกนะ เอาละ ถึงเวลาของข้าแล้วสินะ เอาละ เดินไปอย่างเงียบๆ ไม่มีใครเห็นเราหรอกนะ เอาละนะ ฉันต้องไปแล้วล่ะ